สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำระบบรับส่งเอกสารออนไลน์นะครับ เป็นระบบเกี่ยวกับการอนุมัติเอกสารนะครับบนออนไลน์นะครับ เพื่อสะดวกสบายโดยการที่เราไม่ต้องมาเจอกันนะครับ แล้วก็ เก็บเอกสารในการอนุมัติเนี่ยผ่านระบบคลาวด์ ในระบบออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันดีกว่านะครับ ว่าระบบอนุมัติเอกสารออนไลน์เป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่แอดมินก่อนนะครับ ไปที่แอดมินก่อนนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาปุ๊บ เอกสารเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ทั้งหมด 12 เดือนนะครับ ทั้งหมด 12 เดือนแล้วกด search ค้นหาเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าเป็นเดือนพฤษภา มันก็จะขึ้นพฤษภาให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ มาดูกำหนด มาดูเมนูแถบเมนู ด้านนี้ก่อนนะครับ กำหนดค่าทั่วไปคืออะไรนะครับกำหนดค่าทั่วไปก็คือเอกสารเนี่ย ภายใน 1 เดือนอ่ะให้ส่งได้ภายในวันที่เท่าไหร่ครับ มันต้องมีการกำหนด เช่นส่งได้แค่ถึงวันที่ 28 เกินวันที่ 18 ส่งไม่ได้แล้ว นะครับ อาจจะ 29 กับ 30 ขอพักตรวจเอกสารหน่อย นะครับ หรือว่าจะ 20 หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เราว่าเราจะเอา ระบบเนี้ยไปใช้อนุมัติเอกสารเกี่ยวอะไรครับ เช่นอาจจะอนุมัติเกี่ยวกับการเงินขอเบิกเงิน นะครับ อาจจะเบิกเงินได้เฉพาะ ถึงวันที่ 20 ของเดือน 21 ถึง 31 ไม่สามารถเบิกได้แล้วอะไรประมาณนี้ของเดือน ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะทำเพื่อเอกสารอนุมัติเป็นเรื่องอะไรนะครับ ต่อมาจัดการแอดมินนะครับ ก็เพิ่มแอดมินได้นะครับ ต่อไปจัดการช่วยงานทั่วไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็นแอดมินถูกไหมครับ แล้วเราก็จะสร้าง user นะครับ สร้าง user ให้คนทั่วไปใช้หรือว่าหน่วยงานอื่นๆใช้นะครับ ผมก็จะสมมุติขึ้นมานะครับ เช่นรหัสพนักงานนะครับ A001 ชื่อพนักงานชื่อนายทดสอบระบบนะครับ นี่ก็เป็น ชื่อผมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ เป็น test แล้วกันนะครับ แล้วก็ test ก็สามารถเปิดหรือปิดใช้งานได้นะครับ มาครับเรียบร้อยแล้ว มีเบอร์โทร ก็สามารถกด reset รหัสผ่านลบหรือแก้ไขได้นะครับ นี่ครับ สามารถปิดใช้งานได้ เปิดใช้งานได้นะครับ ต่อมาก็เป็นรายการเอกสารนะครับ แล้วก็ค้นหาเอกสาร นะครับ เวลาเราล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะอยู่หน้านี้ครับ หน้ารายการเอกสารคือหน้านี้แหละ ต่อมาเดี๋ยวเราเอา user ธรรมดาเข้าไปล็อกอินนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าของแอดมินนะครับ ต่อไปเป็นหน้าของ user นะครับ หน้าของ user หน้าล็อกอินจะเป็นสีขาวไอ้สีแดงนะครับ ถ้าเป็นหน้าแอดมินจะเป็นสีขาว ก็เราก็ล็อกอินเข้ามาครับ user เมื่อกี้นะครับ ที่แอดมินสร้างให้ กดลงชื่อเข้าใช้ครับ หน้าของ user ทั่วไปนะครับจะขึ้นมาครับตอนนี้ก็เป็นหน้าเมนูรายการนะครับ ก็ไม่มีรายการอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งสร้างใหม่เมื่อกี้นะครับ ต่อมาก็กดส่งเอกสารนะครับ แล้วก็ใส่เลขเอกสารนะครับ หรือว่าชื่อเอกสารหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะครับ อาจจะเป็นขอไข่123ขอเบิกงบประมาณใช้จ่ายเดือนเมษาอะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่เราจะตั้งแบบขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นบันทึกข้อความของเอกสารนี้นะครับเราอาจจะเป็นเอามาไว้ตรงนี้แทนก็ได้ครับเรากดคำว่าส่งเอกสารนะครับ เราต้องกดคำว่าส่งเอกสารก่อนนะครับ เราจะขึ้นให้อัปโหลดเอกสารนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ก็สร้างเอกสารมาแล้วครับ โน้ตข้อความก็คือขอเบิกงบประมาณจ่ายเดือนเมษาเลขเอกสารคือเลขนี้นะครับ คนอัพก็คือคนนี้ อัพตอนเวลาไหนสถานะคือสร้างใหม่นะครับ คราวนี้เราก็อัปโหลดเอกสารนะครับให้คนอนุมัติดูนะครับ ก็เป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์ PDF Excel นะครับ JPEG แล้วก็ .tif นะครับ กดอัปโหลดครับ เห็นไหมครับก็อัปโหลดขึ้นมา ถ้าเป็นไฟล์ PDF เห็นไหมก็กด view ดูได้เลยนะครับ กด view ดูได้เลย ก็กดเรียกดูนะครับ มีรูปภาพหรืออะไรก็อัพเข้ามานะครับ นี่ผมจะเป็นรูปภาพ บางคนอาจจะสแกนเอกสารเป็น JPEG อย่างนี้ครับ หรือเป็น PDF ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ผมก็ add ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับว่าเห็นครับมันก็ add ดูได้เห็นไหมครับ กด view เห็นไหมครับมันก็เห็นเป็นรูป พอกด PDF ก็จะเห็นเป็นเอกสาร PDF ให้อ่านนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โน้ตขออนุมัตินะครับ ก็บอกว่า ขอความกรุณา อนุมัติ หน่อยครับ ด่วนอะไรประมาณนี้ครับ กดส่งอนุมัติครับ ปึ๊บ ไปที่รายการครับ ก็สถานะคือรออนุมัตินะครับ คราวนี้มาที่แอดมินครับ กด refresh ทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมานะครับ สถานะก็คือรออนุมัตินะครับ รออนุมัติ ก็รอนี่ครับ request นะครับ รออนุมัติ ก็มาที่คำว่าจัดการเอกสารนะครับ คราวนี้ แอดมินก็มาตรวจเอกสารดูครับว่าถูกต้องไหมนะครับ กดวิวดูครับ ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องก็กดอนุมัติไปเลย ไม่ถูกต้องก็กดไม่อนุมัตินะครับ สมมติว่าไม่ถูกต้องแล้วกัน อาจจะไม่อนุมัติ ก็บอกว่าขอเอกสาร เพิ่มหน่อย ไม่ครบ นะครับ ไม่อนุมัตินะครับ ปึ๊บ พอไม่อนุมัติเสร็จแล้วเนี่ย สถานะของ user ธรรมดาครับ นี่ผมสลับมาที่ user ธรรมดานะครับ user ธรรมดาสถานะก็จะเป็นคำว่า ไม่อนุมัติครับ พอไม่อนุมัติเสร็จแล้วก็มากด action นะครับ มา action ดูว่าทำไมถึงไม่อนุมัตินะครับ ก็แอดมินตอบกลับมาว่าขอเอกสารเพิ่มหน่อยไม่ครบ ครับ แล้วก็อัปโหลดเอกสารเพิ่มไปให้เขาครับ ใส่เพิ่มไป คำอธิบายก็ เอกสารเพิ่มเติม นะครับ บันทึกข้อความว่า ส่งเอกสารเพิ่มเติมแล้ว กดส่งอนุมัติครับ ทุกขั้นตอนที่เราทำเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาที่อีเมลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับมาที่อีเมล เห็นไหมครับเนี่ยคือมาที่อีเมลนะครับ แจ้งผลเอกสารเลขที่ขอไข่123นี่ครับ มันจะวิ่งมาที่อีเมล ประมาณนี้ครับ ไม่อนุมัติ เดี๋ยวคราวนี้เราส่งขออนุมัติใหม่แล้วนะครับ คราวนี้มาที่แอดมินครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเขียว กด refresh ครับ นี่ครับ ส่งเอกสารเพิ่มเติมแล้วครับ แต่เราลืมอัปโหลดครับ เดี๋ยวไปอัปโหลดใหม่ก่อน JPEG ครับ ไฟล์ JPEG เมื่อกี้ไปอัปโหลดไฟล์ PDF ครับ เลยไม่ขึ้น คราวนี้สถานะมันคือรออนุมัติเห็นไหมครับ แต่เราลืมส่ง เราอาจจะตีกลับไปอีกครับว่า ไม่เจอไฟล์ นะครับไม่เจอไฟล์ปึ๊บ คราวนี้สถานะรออนุมัติก็จะเป็นคำว่าไม่อนุมัติครับ แล้วตีกลับคำว่าไม่เจอไฟล์นะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ไปใหม่ ระหว่างที่เราถูกส่งคำว่าไม่อนุมัติเนี่ย มันก็ส่งอีเมลมาครับว่า เห็นไหมครับ ส่งอีเมลมาว่าไม่เจอไฟล์เห็นไหมครับไม่อนุมัติไม่เจอไฟล์ คราวนี้เราก็เพิ่มไฟล์ใหม่ครับ เราเขียนว่าเอกสารเพิ่มเติม กดอัปโหลดเอกสารครับ อัปโหลดไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็โน้ตว่า อัปโหลดไฟล์เรียบร้อย ส่งอนุมัติครับ คราวนี้แอดมิน refresh ไปหนึ่งทีแอดมินก็เห็นเอกสารเพิ่มเติมแล้วเห็นไหมครับ เอกสารเรียบร้อยแล้วโอเคคราวนี้อนุมัติแล้วเรียบร้อยแล้ว เราเขียนว่าโอเคครับเรียบร้อยแล้ว มารับเอกสารได้ เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับก็ว่ากันไปก็กดอนุมัติ ตรง user ธรรมดาสถานะตรงนี้นะครับ คำว่าเราอนุมัติก็จะเป็นคำว่าอนุมัติเห็นไหมครับ อนุมัติแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีการส่งอนุมัติเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่รายการก็จะเขียนคำว่าอนุมัติขึ้นมา คราวนี้เราไปดูที่อีเมลครับ เห็นไหมครับอีเมลก็จะขึ้นมาว่าอนุมัติแล้วนะครับโอเคครับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ครับ ตรงนี้ คราวนี้ที่จริงแล้วมันก็เหมือนจบขั้นตอนแล้วนะครับที่จริงเราจะจบแค่นี้ก็ได้ นะครับแต่คราวนี้ เราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยก็คือ ให้เขามารับเอกสารนะครับ พออนุมัติเสร็จแล้วก็กดให้รับเอกสารด้วย ครับ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ จะเอาออกก็ได้ พอเรากดคำว่า ให้มารับเอกสารนะครับตรงหน้า User ก็จะขึ้นคำว่าติดต่อรับเอกสาร User ก็ขับรถหรือเดินไปหานะครับแล้วแต่เราจะไปใช้งานแบบไหนนะครับ ขับรถไปหาหรือเดินไปหาปุ๊บไปถึงหน้าเคาน์เตอร์หรือหน้าธุรการพัสดุ เพื่อไปรับเอกสารแล้วนะครับ ตรงหน้าแอดมินนะครับ รายการเอกสาร ก็กดคำว่ารับเอกสารเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะได้เป็นการยืนยันกันว่าเฮ้ยเอกสารตัวเนี้ย ได้ถูกรับไปเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ หน้า user ก็จะขึ้นว่ารับเอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็ จะจบ <coughs> การทำงานของระบบ ระบบเป็นเกี่ยวกับอนุมัติเอกสารออนไลน์ หรือว่ารับส่งเอกสารออนไลน์นะครับ